สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงเรียนสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เดิมนะคะลูก แต่ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อพระภิกษุนะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนเรื่องกับความเป็นอ่ามาของการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะคะ ต่อกันเลยนะคะลูกอ่าก่อนที่จะไปเรียนรู้ว่าเราจะปฏิบัติตนอย่างไร ให้เหมาะสมต่อพระภิกษุนั้น ครูป๋อมนะคะ มีคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้ลูกๆเนี่ยได้ดูชมกันนะคะอ่าไปชมกันเลยค่ะ
กลับไปทบทวนบทเรียนกันบ้างหรือเปล่า วันนี้ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้น้องๆได้ศึกษากันเช่นเคยนะครับ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราต้องรอกันสักครู่ กลับไปทบทวนเรื่องที่ผ่านมาแล้วกันก่อน น้องๆครับ การที่เราเป็นชาวพุทธนับถือศาสนาพุทธ เราก็ต้องปฏิบัติตามมารยาทชาวพุทธให้ถูกต้อง และทำด้วยความสำรวมด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เป็นชาวพุทธที่ดี อย่างมารยาทการลุกขึ้นยืนรับพระสงฆ์และการต้อนรับพระสงฆ์นั้น ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียนรู้ เพราะถ้าหากน้องๆต้องพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ น้องๆจะได้ปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องนะครับ เอาล่ะครับ ได้เวลาที่เราจะมาศึกษาเรื่องราวในวันนี้กันแล้ว เป็นเรื่องราวของมารยาทชาวพุทธในการรับและส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุ ซึ่งเป็นมารยาทที่มีความสำคัญอย่างมาก เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ ในการรับส่งสิ่งของแก่พระภิกษุนั้น เราจะต้องมีมารยาทในการปฏิบัติด้วยนะครับ เมื่อเราต้องรับส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุ เราก็ควรปฏิบัติให้ถูกต้อง เพราะพระสงฆ์ท่านอาจจะมอบสิ่งของให้เรา เมื่อเวลาเราจะรับสิ่งของ เราก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง หรือเวลาที่เราจะให้สิ่งของแก่พระภิกษุ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร สิ่งของที่เรานำไปทำบุญต่างๆ เราก็จะต้องส่งสิ่งของเหล่านี้แก่พระภิกษุให้ถูกต้องด้วย เริ่มที่การส่งสิ่งของให้แก่พระภิกษุกันก่อนครับ น้องๆครับ หลักในการรับส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์นั้น ทั้งผู้ชายและผู้หญิงจะมีหลักในการปฏิบัติที่แตกต่างกันอยู่ ซึ่งการส่งสิ่งของให้กับพระสงฆ์เราเรียกว่าถวายสิ่งของ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประเคนครับ เวลาเราไปทำบุญที่วัดต้องมีการถวายอาหารหรือสิ่งของที่เรานำมาทำบุญ เราก็ต้องประเคนให้กับพระสงฆ์เอง ทีนี้เรามาดูวิธีการกันครับ ว่าเราจะต้องทำอย่างไร สำหรับขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากวิธีปฏิบัติของผู้ชายกันก่อน เมื่อเวลาจะส่งของให้กับพระ จะต้องนั่งคุกเข่าในท่าเทพบุตร ที่ด้านหน้าของพระสงฆ์ในระยะที่พอเหมาะ แล้วจึงน้อมตัวลงเล็กน้อย ยกสิ่งของด้วยมือทั้งสองข้าง แล้วส่งถวายให้ถึงมือท่าน จากนั้นก็ถอยห่างออกมาสักเล็กน้อย แล้วไหว้หรือกราบตามความเหมาะสมครับ ต่อมาหากเป็นผู้หญิงต้องส่งของให้แก่พระภิกษุ เริ่มจากการนั่งพับเพียบหรือนั่งคุกเข่าท่าเทพธิดา ด้านหน้าของพระสงฆ์ในระยะที่พอเหมาะ จากนั้นจึงยกสิ่งของขึ้นด้วยมือทั้งสองข้าง น้อมสิ่งของเข้าไปใกล้พระ และวางสิ่งของบนผ้าที่พระสงฆ์ท่านจะทอดรับ เมื่อถวายสิ่งของเสร็จแล้ว ให้ถอยห่างออกมาสักเล็กน้อย จากนั้นไหว้หรือกราบตามความเหมาะสมครับ เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งนะครับ ว่าในการส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์นั้น ผู้ชายจะนั่งคุกเข่า และส่งสิ่งของถวายให้ถึงมือท่านครับ ส่วนผู้หญิงจะแตกต่างกันคือ จะนั่งพับเพียบหรือนั่งคุกเข่า จากนั่งส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์โดยวางสิ่งของไว้บนผ้าที่ท่านวางรองรับ ซึ่งจะต่างจากผู้ชายที่สามารถส่งถึงมือได้นะครับ เมื่อน้องๆเข้าใจสามารถปฏิบัติกันได้แล้ว ทีนี้เราก็มาดูกันอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือมารยาทในการรับสิ่งของจากพระสงฆ์ครับ มารยาทในการรับสิ่งของจากพระสงฆ์มีอยู่สองแบบคือ หนึ่ง การรับสิ่งของในขณะที่เรานั่ง ก็จะคล้ายๆกับการส่งสิ่งของนะครับ เพียงแต่เราต้องยื่นมือเข้าไปรับสิ่งของแทน ผู้ชายให้นั่งด้วยท่าเทพบุตร กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วยื่นมือออกไปรับสิ่งของจากมือท่าน เมื่อรับสิ่งของแล้วก็กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วจึงถอยหลังออกมาครับ ส่วนผู้หญิงก็จะนั่งท่าเทพธิดา กราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง จากนั้นยื่นมือออกไปรองรับสิ่งของ เมื่อพระสงฆ์ปล่อยสิ่งของลงบนมือ จึงรับและกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง จึงถอยหลังออกมาครับ ในขณะที่ทำน้องๆจะต้องอยู่ในอาการสำรวมด้วยนะครับ ข้อสอง การรับสิ่งของในขณะที่ยืนก็จะคล้ายกับการนั่ง เพียงแต่จะแตกต่างกันตรงที่ผู้ชายให้ยืนตรงแล้วไหว้พระสงฆ์หนึ่งครั้ง จากนั้นต้องยื่นมือทั้งสองข้างออกไปรับของจากพระสงฆ์ ส่วนผู้หญิงทำการไหว้พระสงฆ์หนึ่งครั้ง จากนั้นย่อตัวลงเล็กน้อย จากนั้นแบมือทั้งสองข้างรอรับสิ่งของจากพระสงฆ์ เมื่อท่านวางของลงบนมือให้รับแล้วจึงหันหลังเดินกลับปกติครับ น้องๆครับในการรับสิ่งของหรือส่งสิ่งของให้พระสงฆ์ถ้าเป็นผู้หญิงจะต้องนึกเสมอนะครับว่าจะรับของโดยตรงจากพระสงฆ์ไม่ได้ครับถ้าถวายสิ่งของจะต้องวางสิ่งของที่ผ้าที่ท่านวางทอดไว้ส่วนถ้าเป็นการรับของจะใช้มือรองรับสิ่งของแล้วท่านจะวางของลงในมือครับและสิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องปฏิบัติอย่างนอบน้อมถูกต้องและทำด้วยความสำรวมด้วยนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆครับจากภาพนี้น้องๆคิดว่าบุคคลในภาพปฏิบัติตามมารยาทในการรับส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์ถูกต้องหรือไม่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆกับกิจกรรมที่ผ่านมาจากในภาพถือว่าบุคคลในภาพปฏิบัติได้ถูกต้องตามมารยาทในการส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์นะครับเพราะถึงแม้ว่าผู้ชายสามารถส่งสิ่งของให้พระสงฆ์ถึงมือได้เลยแต่มีผู้หญิงมาร่วมส่งสิ่งของให้แก่พระสงฆ์ด้วยการวางสิ่งของไว้บนผ้ารองรับจะเป็นการกระทำที่เหมาะสมกว่าภาพนี้จึงถือเป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องครับ
อ้าวเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆชมคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะอ้าวมาเข้าสู่เนื้อหาของเรามารยาทชาวพุทธก็คือหลักปฏิบัติตนในการพูดหรือสนทนาของชาวพุทธที่สุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับสถานที่นักเรียนสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อพระภิกษุซึ่งในหัวข้อนี้ที่เราจะเรียนนะคะลูกพระภิกษุเป็นผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และ เผยแผ่คำสอนเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนำไปปฏิบัตินะคะดังนั้นพุทธศาสนิกชนควรปฏิบัติต่อพระภิกษุดังนี้นะคะ การปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อพระภิกษุนั้นนะคะข้อที่หนึ่งการลุกขึ้นยืนรับ เมื่อพระภิกษุเข้ามาสู่บริเวณสถานที่ประกอบพิธี เจ้าภาพจะออกไปต้อนรับและนำพระภิกษุเข้ามายังบริเวณอาสนะที่จัดเตรียมไว้ ผู้ที่เข้าร่วมพิธีที่นั่งเก้าอี้ให้ลุกขึ้นยืนรับและก็ประนมมือไหว้ รอจนท่านเดินผ่านไปแล้วนะคะจึงนั่งลงได้นะคะลูกอันนี้คือการลุกขึ้นยืนรับพระภิกษุสงฆ์นะคะ สอง การต้อนรับ ในขณะที่พระภิกษุนะคะ เดินเข้ามาในสถานที่ประกอบพิธี ถ้านั่งอยู่นะคะ ควรลุกขึ้นยืนและไหว้ต้อนรับท่าน ถ้านั่งกับพื้นให้กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ แล้วนิมนต์ไปยังอาสนะที่จัดเตรียม เมื่อประกอบพิธีเสร็จ แล้วค่อยอ่าประกอบพิธีเสร็จก่อนแล้วนะคะ ค่อยกลับให้ทุกคนเนี่ยสามารถเนี่ยแสดงความเคารพด้วยการไหว้หรือว่ากราบนะคะลูก อ่าต่อไปนะคะ สาม การรับและส่งสิ่งของแด่พระภิกษุ เหมือนเด็กๆชมคลิปวิดีโอที่คลิปวิดีโอเด็กๆได้ชมกันไปแล้วนะคะลูก การส่งของหรือถวายของแด่พระภิกษุเรียกว่าประเคน การจะประเคนสิ่งใดต้องดูให้เหมาะสม และเป็นไปเพื่อประโยชน์ของท่าน เช่นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม สบงจีวร และยารักษาโรคนะคะ อ้าว การรับของจากพระภิกษุค่ะ ให้ไหว้หรือว่ากราบก่อนนะคะ ผู้ชายยื่นมือไปรับแล้วถอยกลับนะคะลูก สำหรับผู้หญิงนั้น พระภิกษุจะวางของไว้ตรงหน้า ให้เอื้อมมือไปหยิบด้วยความเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือภาพที่การประเคนส่งมือต่อมือนะคะ อันนี้สำหรับผู้ชายนะคะลูก อ่าต่อไปการประเคนมีวิธีปฏิบัติก็คือผู้ชายถือของเดินเข่าเดินเข้าไปหาพระภิกษุ ในระยะหัตถบาทนะคะ ช่วงแขนนั่นเองนะคะลูก แล้วยกของขึ้นประเคนส่งมือต่อมือ อันนี้ก็เป็นภาพของอ่าสำหรับผู้หญิงนะคะ ส่วนผู้หญิงก็ถือของเดินเข่าเข้าไปหาพระภิกษุในระยะหัตถบาทเช่นกัน แล้ววางของบนผ้าที่พระภิกษุทอดออกมา ก็คือผ้ารับประเคนนั่นเองค่ะลูกอ่ะเหมือนในภาพนี้นะคะ เมื่อประเคนเสร็จแล้วควรไหว้หรือว่ากราบนั่นเอง อันนี้สำหรับผู้หญิงนะคะลูก เป็นภาพการประเคนของลงบนผ้ารับประเคนนะคะ อ่ะต่อไป มารยาทในการสนทนานะคะในข้อที่สี่การสนทนากับพระภิกษุควรสนทนาด้วยถ้อยคำที่สุภาพและก็เหมาะสมนะคะเช่นใช้คำแทนตัวเองเนี่ยว่า กระผม ดิฉัน ใช้คำแทนพระภิกษุว่าท่าน หลวงพ่อ หลวงพี่ตามวัยวุฒิของท่านและควรประนมมือขณะสนทนาด้วยนะคะลูกอ่าเหมือนในภาพนี้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะหัวข้อที่ สองจุดสอง การปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อศาสนสถานและศาสนวัตถุ หนึ่งค่ะการสำรวมกิริยามารยาทการแต่งกายที่เหมาะสมเมื่ออยู่ในวัดและพุทธศาสนสถานนะคะลูกการสำรวมกิริยามารยาทและการแต่งกายที่เหมาะสมเป็นมารยาทที่ชาวพุทธควรให้ความสำคัญและปฏิบัติให้ถูกต้องอย่างเหมาะสมนะคะการแต่งกายไปวัดควรแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สะอาดเรียบร้อยสุภาพไม่มีสีสันฉูดฉาดผู้หญิงไม่นุ่งกระโปรงสั้นหรือใส่เสื้อรัดรูปนะคะนอกจากนี้จะต้องสำรวมกาย วาจา ใจ ให้เรียบร้อยขณะอยู่ในวัดและศาสนสถานนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเมื่อไปวัดหรือว่าศาสนสถานนะคะลูก อ่ะต่อไปนะคะข้อสองการดูแลรักษาศาสนวัตถุและศาสนสถาน ชาวพุทธที่ดีควรดูแลรักษาศาสนวัตถุและศาสนสถานให้อยู่ในสภาพที่ดีไม่ทำลายให้สูญเสียเช่นดูแลทำความสะอาดบริเวณวัดไม่ขีดเขียนหรือว่าทำลายทรัพย์สินในศาสนสถานนะคะการปฏิบัติตนต่อศาสนวัตถุและศาสนสถานจะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองด้วยนะคะลูก อ่ะโอเคนะคะ จบเรื่องอ่า การปฏิบัติตนต่อศาสนสถานและศาสนาวัตถุนะคะและการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อพระภิกษุสงฆ์นะคะเอาให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดหน้า หกสิบ และ หกสิบเอ็ด มี สิบ ข้อนะคะลูกและเดี๋ยวคุณครูป๋อมจะมาเฉลยพร้อมกันไม่ต้องส่งนะคะทำให้เรียบร้อยแล้วจะมาตรวจไปพร้อมๆกันนะคะลูกเอาวันนี้จบชั่วโมงเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเพียงแค่นี้แล้วพบกันในชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ